สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวขวัญจะพาไปกินของแซ่บ กินอะไรกัน ไปดูกันเลยค่ะ ไป <coughs> เจอแล้วค่ะ ร้านเจ๊เก๋ ตีไฟเลี้ยวซ้ายเข้าได้เลยค่ะ ซ้ายมือนะคะ จะมีคนโบกรถอยู่ค่ะ นี่เลย ของเราก็ขับเข้าไปข้างในเลยนะคะ จะมีที่จอดรถข้างนอก แล้วก็ข้างในนะคะ อันนี้แล้วแต่วันนะคะ วันมาบางทีก็จอดข้างนอก วันมาบางทีก็จอดข้างในนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ถ้าใครจะมาก็ตั้งแต่ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ยค่ะ พอดีเลย อาหารก็จะมาเร็วทันใจนะคะ
มาจ้ะกินกัน
รัก เอฟ เอ็ม ร้อยห้าจุดห้า เมกะโปร ปรารถนาให้ความรักแท้เริ่มต้นอย่างมั่นคงที่สถาบันครอบครัวของคุณ
อร่อย อืม หอยนางรมหวานมาก สั่ง <clears throat> สั่งเป็นเหลามา
ค่ะร้านนี้นะคะก็จะเปิดนะคะตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึง
เหลาก็จะมีแบบ มะกอย
สี่โมงเย็นนะคะ ก็ถ้าใครอยากแวะมากินนะคะ ใครแวะมาที่พิษณุโลกนะคะ ก็สามารถแวะมากินที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ อยากบอกว่าเด็ดสุดๆนะคะ น้ำปลาร้านี่แซ่บนัวมากเลยนะคะ
แช่เย็นมา ก็จะแบบ
อันนี้นะคะหอยเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
เขาเบียร์บูแช่
ปูเนี่ยนะคะ ปูม้าเนี่ยเนาะ คือเขาอะเอาไปแช่เย็นนะคะ แล้วทีเนี้ยมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งหน่อยๆอะค่ะ
อืมหวานมาก
เวลาเขาเอามาตำใส่กับ อ่า น้ำนัวของเขาเนี่ยนะคะ มันก็จะแบบว่า อื้อหื หวานนะคะ เป็นแบบว่า texture ใหม่ที่ขวัญได้ลิ้มรสเลยนะคะ ถือว่าเด็ดค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะ ร้านนี้อร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่ติดใจก็คือนี่เลยค่ะ ปีกไก่ทอดนะคะ ก็ปีกไก่เนี่ยมันจะแห้งๆนะคะ แล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะคะ เออ แล้วก็เสียดายค่ะ ไม่มีหอยขมนะคะวันนี้ เราก็เลยสั่งเป็นหอยแครงมาแทนนะคะ หอยแครงก็ดีค่ะ หอยแครง ฟินไปอีกนะคะ ลวกได้แบบพอดีมากเลยนะคะ ไปอร่อยกันต่อเลยนะคะ
เย็นแล้วค่ะนะ
และอยากจะบอกว่าพนักงานร้านนี้นะคะ ต้อนรับดีมากเลยนะคะ เขาก็จะยกมือไหว้เรา แล้วก็หาโต๊ะให้เราบริการเราตั้งแต่ตอนแรกที่เรามาถึงเลยนะคะ เป็นแบบอบอุ่นนะคะ คือได้รับการต้อนรับที่ดีนะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นกันเองดี มานั่งกินคนเดียวก็ไม่ได้รู้สึกเหงาอะไรเลยนะคะ ก็มองโน่นนี่นั่นไปเรื่อยนะคะ ดีค่ะ ดี ดีมาก ชอบค่ะ การบริการดี อาหารอร่อยนะคะ เวลากินมันก็สบายใจนะคะ ใครอยากกินอาหารกลางวันนะคะ ร้านนี้ก็จัดมาได้เลยนะคะ ถ้าใครมาตรงแบบประมาณ ห้าโมงครึ่งเที่ยง เที่ยงกว่าๆเนี่ยนะคะ รถจะเต็มเลยนะคะ อืม ก็มีบ้างนะคะที่เขาสั่งแบบไปกินกันที่บ้านเนี่ยนะคะ แต่เรารู้สึกว่า เออ ขวัญว่ากินที่เนี่ยมันจะอร่อยกว่านะคะ ดีกว่าซื้อใส่ถุงกลับไปกินที่บ้านนะคะ ก็ในส่วนของน้ำนะคะ น้ำแข็งก็ให้ อ่า เราไปบริการตัวเองนะคะ มันก็จะมีถังน้ำแข็ง หรือบางคนไม่อยากใช้ถังน้ำแข็งก็เอาแก้วนะคะ ใส่น้ำแข็งแล้วก็หลอดมานะคะ เขาก็จะมีบริการ อ่า น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า แล้วก็ เอ่อ น้ำเปล่าที่เป็นขวดพลาสติกกับน้ำที่เขาแบบว่าเสิร์ฟในเหยือกนะคะ แล้วก็เอามาให้เราทาน อันนั้นก็เป็นทานฟรีไปนะคะ ค่ะ แต่ถ้าใครอยากกินพวกแบบว่า เอ่อ น้ำอัดลมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีโค้ก มีอะไรเงี้ย มีน้ำเขียว สไปซ์นะคะ ไว้ให้บริการอยู่นะคะ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลยนะคะ
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.
I barely even knew who you were, what did you do?
อืมทุกคนดูน้ำนัว
I didn't care, 'cause you were perfect, I swear.
อื ม
But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet. I would feel my heart beat when you looked and smiled at me. Back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting Times when we watch the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still.
อิ่มแล้วนะคะทุกคน ฟินมาก แน่นจุกๆกันไปเลย อ่า <coughs> แน่นมาก เดี๋ยววันหลังสาวขวัญจะพาไปกินอะไรก็ติดตามชมกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ